นี้นะคะ คือ อยากทานน้ำพริก แต่ว่า อยากทานเผ็ด แต่คือจริงๆแล้ว ทานเผ็ดได้ ทานเผ็ดได้น้อยมากเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นเมนูนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งคลิปที่เอ่อสำหรับ วิธีการทำนะคะ น้องปุ้ยจะลงให้ดูคลิป คลิปหน้านะคะสำหรับบ้านใครที่มีผู้สูงอายุ ที่ทานเผ็ดได้ไม่มาก ทานเผ็ดได้น้อย ลองเอาไปทำดูนะคะ เมนูนี้ น่าจะถูกปากค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือที่ที่บอกไปวันนี้มี ผัก มีนี่ค่ะ มีมะเขือ มีหน่อไม้ ผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็นี่ค่ะ ปลา แดดเดียวปลาช่อนค่ะ ไข่ต้มนั่นเอง ส่วนนี้ เป็น มะเขือนะคะ ที่เราหั่นให้กับ ผู้สูงอายุที่บ้านทานนะคะ อยากทานผักด้วย หรืออยากทานมะเขือ แต่ว่าฟันไม่มีนะคะ เราก็เลยต้องหั่นแบบนี้นะคะ เป็นบางๆ แผ่นให้แบบบางๆไงคะ อย่างนี้ อย่างนี้สามารถ ทาน กับน้ำพริกได้นี่คะ อ่อนๆแบบนี้เลยนะ เรามากินกันเลยค่ะ อันนี้จะเผ็ดไม่มากนะ เพราะว่า เป็นใช้พริกใหญ่ พริกเม็ดใหญ่ตำนะคะ เข้ากันมากนะ ปลา ปลาทอด ปลาแดดเดียวทอดกับน้ำพริก ทอดให้กับผู้สูงอายุก็คือทอดไฟอ่อนๆ ไม่ให้มันกรอบ ไม่งั้นเขาจะกินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีแต่เหงือกมันจะแข็ง ทอดไฟอ่อนๆแล้วก็ฉีกเอาขอบเนี้ยค่ะ ขอบตรงนี้นะคะ ออก เอาแต่เนื้อด้านในอะค่ะ เนื้อด้านใน ด้านในแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านในขาวๆเนี่ยค่ะ เอาให้เขานะคะ ไม่งั้นเขาจะทานไม่ได้เลย มันแข็งแล้วมันก็จะตำเหงือกด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำพริกแดง ที่ เราตำใช้พริกเม็ดใหญ่ตำ แล้วก็บวกเครื่องต่างๆนะคะที่ เดี๋ยวน้องปุ้ยจะลงไว้ให้เดี๋ยว แต่จะเป็นพริกเม็ดใหญ่มันจะเผ็ดน้อยแล้วก็คือตำทิ้งไว้เลยแบบข้ามคืนหรือว่าทิ้งเก็บไว้เพื่อที่ อีกวันหนึ่งค่อยเอามาให้เขาทานก็ได้นะคะมันจะได้ลดความเผ็ดลง ส่วน อันนี้ก็คือเป็นน้ำพริกที่น้ำพริกอ่องที่เราใช้ใช้น้ำพริกแดงเนี่ยแหละค่ะ ที่ตำเก็บไว้อะ เอามา ใส่หมูสับแล้วก็มะเขือเทศผัดรวมให้เขา ก็จะเป็นเพิ่มเมนูมาให้เขาได้อีกได้ทานอีกอีกหนึ่งเมนูสำหรับทำให้เขาไม่เบื่อง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ เมนูนี้คนที่ทานเผ็ดน้อย ก็ทานได้นะคะ แบบ กินเผ็ดน้อยๆสามารถเอาไปทำทำตามได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะกินตรง ตรงนี้มัน เพราะว่า ผู้สูงอายุทานไม่ได้ เขาบอกก็ เหลือทั้งส่วนเนื้อเลย เนื้อตรงนี้ เก็บไว้เขาทานได้ ทำให้ไม่เสียของ อืม เยี่ยม อร่อย อืม ไข่เป็ด อืม น่ากินมาก ไข่เป็ดนี่ กินกับน้ำพริกแดง เหรอนะ อืม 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 น้ำพริกแดงนี้ทำทำแล้วเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นานนะคะ เพื่อนๆที่ ไม่ค่อยมีเวลาจะใช้ปั่นหรือ ตำก็เอ๊ะตำมันจะใช้เวลานานไหมถ้าไม่ค่อยมีเวลาก็ปั่นก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ ถ้าไม่มีกับข้าวก็แค่ต้มไข่แค่นี้ค่ะ แล้วก็มาคลุกกิน กับน้ำพริกก็ อร่อยได้แล้วค่ะ ส่วนน้ำพริกอ่องนี้ค่ะ รสมันจะออกหวานหวาน นำนิดนิดหวานเค็ม อ่อนเผ็ด แต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้ผู้สูงอายุทานไม่ต้องหวานเข้มแล้วก็ไม่ต้องเค็มเค็มไม่คือไม่ต้องรสจัดนะคะ แค่แบบแค่รสกลางๆพอ เพราะว่าผู้สูงอายุบางคนก็จะมีโรคประจำตัวหลายอย่างเนาะ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เขาแบบ ไม่เบื่ออาหารกินแต่อาหารจืดๆต้มอะไรพวกนี้ค่ะ ที่บ้านพี่ๆ บ้านใครมีผู้สูงอายุ เราทำอาหารอะไรให้เขาทานบ้าง ลอง แสดงความคิดเห็นมาแบ่งปันกันได้นะคะ ว่าทำอะไรให้เขาทาน ที่บ้านกันบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ น้องปุ้ยชอบปลาแดดเดียว ชอบปลาทอดมากๆ อร่อย อืม อร่อย หน่อไม้ จกเข้าไปแบบนี้เลย อืม